สวัสดีครับ มื้อนี้ ผมจะพา ย่างเบิงแม่น้ำสายบุรีอยู่ใน เขตอำเภอสุขิรินทร์จังหวัดนราธิวาสนะครับ ตรงนี้เป็นต้นน้ำของแม่น้ำสายบุรี ซึ่งมื้อนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ครับ 6 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ ก็ ลองเบิ่งครับว่าบรรยากาศ น้ำใส แบบใดหรือจั่งใด ก็ลองติดตามชมนำกันนะครับ ช่วงนี้เป็น เข้าหน้าฝนนะครับก็แต่ว่าฝนก็ยังบ่ทันได้ลงหนักอยู่ มื้อนี้ผมจะพาย่างเลาะเบิ่งตาม ลำแม่น้ำสายบุรีนะครับ รู้สึกว่ามันสิน้ำใสนะครับเนาะ เดี๋ยวก็ลอง เบิ่งลองชมนำกันนะครับ ปกติ วันที่ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ วันที่ 6 มกรานะครับ เดือนที่แล้วนะครับ ต้นเดือนที่แล้วนะ ฝนตกหนัก ฝนตกหนักแล้วก็ น้ำสายบุรีตรงนี้นะขึ้นท่วมครับ ท่วม นะครับ จนถึงริมตลิ่งเลยครับ แต่ว่าก็ลงภายใน 2-3 มื้อก็สู่ปกตินะ เพราะว่ามันเป็น ที่ เขาสูงนะครับอำเภอสุขิรินทร์ เป็นตรงต้นน้ำนะครับ น้ำใสเลยครับเนี่ย นี่คือสภาวะปกติมันนะครับ น้ำใสเดี๋ยวผมจะพา ย่างเลาะเบิ่ง อยู่ตรงนี้ผมเคยมา หว่านแห เคยมาหว่านแหแล้วนะครับ ตรงนี้ ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะเห็น ปลานะครับ เห็นปลาเป็นแพมากนะครับเข้ากับจะค่อยวานนะครับมันก็ได้ทุกเที่ยวผมมาเอา มาลงแต่ละเทื่อได้ บัก เป็น10 20โตนะครับ เพราะว่า มันได้อยู่แล้วนะเพราะว่ามันเห็นโตแล้วเขาจังค่อยวานนะมันน้ำใสครับ น้ำขึ้นมาเต็มที่แล้วก็น้ำลงแล้วก็มันก็ใสครับเดี๋ยวเห็นตัวปลาเลย ในมื้อนี้ผมก็ได้มีโอกาสพา ย่างมาเลาะเบิ่งอีกเพราะว่าผมคิดว่าจะ โอ้นะครับปลาครับเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ เป็นซ้ายด้วยนะครับ โอ้บ่เห็นนะครับอาจจะบ่เห็นนะครับ แต่ว่าผมเห็นนี่เป็น ครับมันจะขึ้นมันจะเป็นซ้ายเลยครับโอ้ปลา แบบนี้นะครับวางลงไปก็เรียบร้อยเลยครับ ได้เป็น10 20เลยเนี่ยน้ำใสแต่ว่าไอ้บ่เห็นนะในอายุ ภาพออกมาคือจะบ่เห็นเนาะ แต่ว่าผมเห็นนะครับสาย เป็นแพเลยครับ โอ้เดี๋ยวมื้อหลังนะผมจะเอาแหมาหว่านนะครับเป็นแพเลย นี่ หว่านลงไปนี่โอ้ เต็มนะครับโอ้นี่ เดี๋ยวบังคับหรือว่าผมนี่มื้อนี้ผมจะกลับไปซื้อแหอยู่ หาซื้อแหอยู่แถวนี้ก็บ่รู้นะครับนะว่าถ้าลึกลงไปนี่ได้การแล้วครับเนี่ย ครับนี่ เป็นแพเลยครับเนี่ย นะครับ เป็นแพเลย ปลา มันคล้ายๆปลาซิวเนาะแต่ว่ามันบ่แม่นปลาซิวนะครับ เป็นปลา อิหยังก็บ่รู้นะครับ โอ้เป็นแพเลย นี่ก็มื้อนี้ถือว่ามาเบิ่งไอ้ เป้าหมายไว้เนาะเดี๋ยวมื้อหลังมาผมจะเอา ไปซื้อแหมา เป็นแพเลย เป็นน้ำใสแบบนี้นะครับ ปลาลงไปนี่ได้แน่นอน นะครับผมไม่เห็นมั้ครับ จะเห็นบ่เนาะนะครับเป็นแพเลยครับ เดี๋ยวขยายออกมาอีกจักหน่อยกัน เห็นบ่เนาะ นะครับ ปลาทั้งนั้นครับนะ เห็นแบบเป็นโตที่ว่านลงไปเนี่ยบ่เหลือเต็มๆแล้วครับได้ โอเคครับเดี๋ยวมื้อหลังผมจะไปหาซื้อแหมาหว่านเดี๋ยวมื้อนี้ย่าง เบิ่งไอ้เป้าหมายบรรยากาศกันน้ำใสครับนี่น้ำใส บ่เลิกเนาะครับเนาะบ่เลิกตึกแล้วก็ตึกบางที่มัน นี่ครับตื้นๆวางนี่นะบางป่ามันขึ้นไปนี่นะครับ นะแบบยาวเลย โอ้ คุณนะครับปลา เดี๋ยวมื้อหลังมาโดนแน่นอนครับนี่ปลาเนี่ย โอ้เยอะเลย ได้การแล้วครับเดี๋ยววันหลังนะมืออาจจะมือ อื่นมาจากครับเดี๋ยวผมจะไปหาซื้อแห มาหว่านแล้วก็จะถ่าย ตอนนี้ผมหว่านให้เบิ่งครับเลยโอ้ย ไหลขึ้นเป็นแพเลยไหมปลา นี่ครับนี่น้ำมันไหลจากธรรมชาตินะครับไหลจากหลังเขามา แต่ว่าคนแถวนี้มันบ่ค่อยหากินกันเนาะ โอ้หลายเลยครับนะเป็นแพอยู่ เขา ก็เฮ็ดงานแนวอื่นเนาะพวก มีอาชีพอื่นรองรับนะเขาเจ้าเลยบ่ค่อยหากินกัน นี่ถ้าขยันนี่ โอ้ ในการเลยครับน้ำใส ครับนะ ปลาแล่นขึ้นแล้ว นะครับ เดี๋ยวมื้อหลังมาแน่นอนเลยผมจะจัดการ เดี๋ยวย่างขึ้นไปเบิ่งอีกจักหน่อยครับนะย่างขึ้นไปเบิ่งไอ้ ขึ้นไปเบิ่งไอ้ทางน้ำไหลมา นี่ครับมันน้ำใสสะอาด และปลาไม่มีตลอดนะโอ้ นะ ถามมาตึกมันก็ได้นะครับ เพราะว่ามัน ก็ ถือว่าผ่าน ถ่วมเพียงกันนะครับ น้ำใสๆ เบิ่งทำเลไว้เนาะ เมื่อหลังผมสิมา หว่านแถวนี่แหละ ชาวบ้านเขาก็ปล่อยงัวนะครับมาหากินหญ้าปล่อยงัวหากินหญ้านั่น กระปอมก็หลายครับบ่มีเขาเจ้าบ่ค่อยกินกันแถวภาคใต้ โอ้น้ำใส ใสได้เห็นป่าเลยครับเห็นป่าแล้วก็ค่อยตึกกัน ค่อยหว่านเนาะ นี่ก็งัว โอ้มีงัวชาวบ้านอย่าสอยกัน เกิดมันดุมาแล้วแย่เลยเนาะ เพราะว่าไอ้เป็น เขาเจ้าปล่อยงัว เลี้ยงนะครับอย่ามันดุเนาะ หลายตัวครับหลายตัว ตึกอยู่ตรงนี้ก็พอแล้วครับทำที่เฮ็ดกับเฮ็ดกินแล้วนะ มาดักเอาตรงนั้นน้ำไหลมาจากไอ้ สายย่อยมันนะ มันจะอยู่แถวนี้เนาะ ป่ามันจะมักอยู่ โอ้ตมมัน โอ้ โอ้ ติดตมแล้วครับ โอ้ โอ้โห โอ้ติดตมแล้ว รองเท้าติดตมแล้ว เดี๋ยวเราขางหนึ่งไปเลย ปึ๊บ โอ้ มาแล้ว โอ้รอยใสเยี่ยมเลย มันจะมีเป็น มันเป็นไอ เป็นเกล็ดคล้ายๆทองนะครับเพราะว่ามันเป็นขี้ทองนะครับนะ เป็นตัวเหลื่อมๆน้อยๆครับเป็น ปกติแถวนี้ก็มีทองครับมีทอง ทารอนนี่ก็คงจะพบคิดว่าเพราะมันเป็นสายทองนะครับเพราะว่ามันเป็นไอ้ขี้เหลืองๆเป็นเหลืองๆนะครับเยอะ เขาชาวบ้านเขาว่ามันเป็นขี้ทองกัน แบบไหลมาแล้วก็ถามชาวบ้านว่าเขาไปหาไอ้ ยิงกบกลางคืนครับได้เป็น 2-3 โลกันครับเดินไปทั้งทีนะ ซองย่ำคืนนะครับเห็นกัน เขาก็ยิงเอานะ นี่ครับ นั่นนะ ปลายังบ่ครับปลายัง ขึ้นเสยอยู่ บ่มีญาติคนเนาะปลาเนาะ โอ้คนยังเป็นแถวอยู่ครับนี่ อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวผมจะจัดการเลยนี่ตรงนี้ ทำเลดีนะครับนี่เนี่ย พวกนี้ครับ แม่นเบิดปลาครับนี่โอเคครับเดี๋ยวมื้อหลังผมจะ เอาแหมาทอด เบิ่งครับเป็นขี้อันใสๆครับเบิ่ง เยอะๆครับเดี๋ยวเจอให้เบิ่งนะ มันเป็นคล้ายๆทองอะเนาะเหลื่อม ผมก็ยังงงอยู่มันเป็นหยัง เดี๋ยวผมจิ เป็นเหลื่อมๆนะครับเป็นแผ่น นี่ครับเป็นแผ่น แต่ว่าบ่แม่นทองมันคล้ายๆทองอะนะ หลายครับเป็นแบบนั้น เป็นแผ่น แล้วก็เหลื่อม มันมีเยอะเต็มไปหมดเลย นั่นแหละโอ้ในป่ายังขึ้นเลยแต่บ่มีญาติเนาะ ครับวิ่งเต็มหมดในป่าโอ้ เห็นหมดเดี๋ยวผมขยายมาให้เบิ่ง แม่นบ่ได้ครับ คล้ายๆปลาซิวใหญ่นะครับแต่ว่ามันบ่แม่นปลาซิวนะครับเยอะเต็มเลยครับ โอ้คันแม่น ได้มาไอ้แหมาวานนี่ พ่อกินแล้วครับนี่พ่อกินแล้วนี่เต็มเลย แม่นแม่นหมดนะครับปลาบ่มีญาติคน นี่ครับแต่แหวานลงนี่เรียบร้อยแล้วเนี่ยได้เป็นโอ้20-30 ตัวเลยนะครับเต็ม โอ้ มือหลังเอาเดี๋ยวผมไปซื้อแหมากันในการเนี่ย มันยังวิ่งขึ้นไปตามบ่อยตึงเสยเลย น้ำใหญ่เนี่ยมันเป็นป่าใหญ่เนาะแล้วก็มันมีหิน แต่ตัวนี้มันมีหินนะ สบายเลยครับสบายเลยเนี่ย มันเป็นตัวน้อยๆนะครับ โอ้เอาแค่นี้ก็พอแล้วครับเดี๋ยว รู้แล้วมาเอาวางนี่ก็ได้การแล้วปลา ซ้ำสีเฮ็ดกินนี่เนาะ นี่ครับถ้าขยันมันก็ได้ก็บ่ได้ซื้อครับไอ้พวกอาหารไก่พวก ปลาพวกยังอยากกินบ่ต้องไปหาซื้อปลาน้ำจืด ก็มาหากินแบบนี้ก็ได้แล้วครับแล้วไอ้ แรงแล้วง่ายย้อนเนาะ นี่ครับ เป็นธรรมชาติ มันเป็นต้นน้ำเนาะมันก็เลย บ่เลิกกันเนาะ เป็นที่สูงเลยกะ โอ้ หินครับหินงาม ข้ามไปบ้าง ปึ๊บปึ๊บ ครับ เป็นหินงาม เป็นธรรมชาติเนาะ ถ้าตอนไอ้น้ำหลากน้ำเยอะกับบดโอ้โหเต็มเลยครับจะท่วมตะลิ่งเลย ไปหมดนะครับตะลิ่ง แต่ถ้าลงแล้วเป็นแบบนี้ครับลงเร็วครับแล้วก็อยู่ในสภาพนี้ตลอด โอ้เห็นปลาบ่ครับนะครับรุ่นปลารุ่นใหญ่ครับตรงนั้น เห็นบ่เนาะมันสิเห็นเหลื่อมพับๆๆอยู่เลย เห็นบ่เนาะ แต่ผมเห็นนะครับมันโดนกับน้ำมันสิ เวลามันเอียงตัวครับมันสิเห็นเป็นขาวๆเป็นเหลื่อมๆพับๆๆๆอยู่เต็มเลย อันนั้นคือเป็นน้ำไหลแห้งเนาะ นะครับมันนะครับเหลื่อมพับๆเลยครับ เยอะเลย นะครับ โอเคครับเดี๋ยวมื้อหลังเดี๋ยวผมจะมา ถ่าย ตอนที่ผมตึกแหนะครับนะ โอ้ปลาเนาะ อันนี้เป็นปลา พวกตัวใหญ่ๆนะครับนะ แทน ผมก็ยังผมเห็นนะเป็นตัวใหญ่นะครับ เต็มเลยครับนะ เห็นว่านะครับ นะครับเป็นฝูงเลยครับเนี่ยหนาที่ประมาณ 3 นิ้วนะครับ เป็นพุ่นนะครับนะ โอ้เป็นประมาณ 30-40 ตัวนะครับไหลไป นะครับแม่นเบิดครับเนี่ยนะ โอ้ได้การแล้วเดี๋ยวครับโอเคครับ แค่นี้เอาไว้แค่นี้ก็นะครับเต็มเลยเป็นฝูงเลย ครับก็ขอจบคลิป ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว คลิปหน้าผมจะมาเอาไปซื้อแหมาอัน วานแล้วก็ถ่ายให้เบิ่งโอ้สะอ่อนไปแต่สะอ่อนครับเต็มเลยปลา รุ่นใหญ่ครับตรงนี้รุ่นใหญ่แซ่โตที่ไออยู่ตรงนั้นมันเป็นรุ่นน้อยเนาะอันนี้โอ้รุ่นใหญ่ครับก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ